สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการแกะรอยกราฟเปิดตำราเทรดนะครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเรามาดูอ่า อ่า Update นะครับราคา Bitcoin กันหน่อยหลังจากหายหน้าหายตากันไป สองสาม วันนะครับก็ นะครับคือการเคลื่อนไหวของราคายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะฮะ แต่มาถึงจุดนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับที่บิตบิตคอยน์นะฮะก็น่าจะนะครับ น่าจะนะเห็นภาพ ที่มัน ค่อนข้างที่จะชัดขึ้นนะครับโดยการนะครับคือณตอนนี้นะครับคือชุดนี้ที่มันลงมาเนี่ยนะครับมันขึ้นมาเป็นในชุด collective ของมันเนี่ยนะมันขึ้นมาเป็นสามคลื่นหมดเลยนะโดยการลงมาเนี่ยก็เป็นสามคลื่นขึ้นมาสามคลื่นลงมาสามคลื่น ขึ้นมาลักษณะเนี้ยนะครับกำลังจะจบชุดนี้นะครับก็จะเป็นสามคลื่นนะครับมีโอกาสที่จะนะครับเกิด คือใน Sto ของของสี่ชั่วโมงในตัวของคลื่นเองเนี่ยนะครับมันมีความมีความกำลังจะเป็น bearish นะฮะ หมายถึงว่านะครับจะมีการพักตัวลงมานะเพราะฉะนั้นไอ้ชุดนี้นะครับการขึ้นมาสามคลื่นลักษณะนี้นะครับ มันมีโอกาสที่จะเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย นะฮะคือตัวนี้จะเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย เนี่ยครับ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ในชุดสีเหลืองเนี่ยครับเมื่อคือตรงตรงจุด ตรงจุดนี้นะฮะมันมันยังไม่จบนะฮะมันยังไม่จบมันอาจจะมีการขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะแล้วก็ลงนะเพราะฉะนั้นชุดนี้ถามว่าจะลงไปถึงไหนนะฮะเมื่อเมื่อจบชุดนี้นะครับ ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะลงนะครับโดยโดย ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ย มันยังมันยังมีการที่จะขึ้นได้อีกแหละคือคือชุดนี้ผมมองว่ามันน่าจะลงมาลักษณะนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วก็ทำเป็น divergence ตรงนี้แล้วค่อยลงมานะ ค่อยลงมาประ, ประมาณอย่างนี้นะครับในส่วนของสี่ชั่วโมงนะคือ อย่างน้อยๆนะฮะมันก็น่าจะตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็น่าจะขึ้นมาทำเป็น Hidden Bear ตรงนี้นะฮะ แล้วเกิด divergence ในชุดของมันนะเราก็ทิ้งตัวนะการทิ้งตัวเมื่อลงมาทำ Hidden Bull กับตรงนี้นะครับมันก็จะมีการพักตัวหรือ Clear Divergence ขึ้นไปเลยนะฮะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่ยังต้องจับตามองอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้การพอมันขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเล็กๆเนี่ยแล้วลงมาเนี่ยนะครับ ที พี มันอยู่ตรงไหนนะฮะ ผมมองว่า ที พี มันน่าจะอยู่ประมาณ อย่างนี้นะฮะ อันนี้คือชุดแรกนะฮะ ชุดแรกนะครับก็จะประมาณอ่า เนี่ยครับ เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันสองร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย นะครับอยู่ในโซนประมาณอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือเมื่อมันเกิด เมื่อมันเกิด divergence ชุดนี้นะมันก็น่าจะลงมาประมาณในบล็อกสีแดงเนี่ยนะครับอาตีเป็นบล็อกสีอื่นเพราะสีแดงนี่มันเยอะแล้วนะฮะ เป็นบล็อกสีเอ่อเขียวแล้วกันนะฮะบล็อกสีเขียวเนี่ยนะฮะก็อยู่ใน ในบล็อกประมาณนี้นะฮะ แล้ว อีกกรณีหนึ่งแหละนะครับก็ก็คือก็คือมันจะลงมาเป็น A B C ลักษณะโดยการเป็น W X Y ในชุดชุดใหญ่นะฮะหรือนะครับหรือไม่ได้ลงมาถึงถึงตรงนี้นะครับแต่มันจะลงมาถึงประมาณไหนประมาณนี้นะฮะ ประมาณเดี๋ยวนะ ประมาณใน channel เนี้ยใน channel ของมันเนี่ยนะครับคือประมาณ เก้าพัน เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นะฮะประมาณ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ถามว่าทำไมถึงถึงจะลงมาแค่ประมาณนี้นะฮะคือ เปลี่ยนเปลี่ยนสีของชุดนี้หน่อย คือไอ้ตรงเนี้ยมัน สีทองแล้วกันสีทองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ก็เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ ก็คือ อ่าการลงมาของชุดคลื่นเนี้ยลงมาเป็นสามคลื่นใช่ไหม A B C นะแล้วขึ้นมาเป็น A B C ลงนี้ก็มาลงมาสามคลื่นนี่ก็มาสามคลื่นมีโอกาสที่จะเป็น ลักษณะของอ่า ตระกูล triangle ได้นะคือลงมาเป็น A B C D E ลักษณะนี้ โดยโดยเป็นจุด correction ของชุดนี้คือชุดชุดชุดสีแดงใหญ่เนี่ย คือมันเป็นจุด correction ของชุดนี้พอมันพอมัน พอมันลงมาเป็นสามคลื่นลักษณะนี้คือจริงๆมันควรจะเป็นพวก symmetrical triangle นะแต่มัน แต่มัน ถามว่าตรงนี้เป็นได้ไหมมันก็เป็นได้มันไม่ใช่ symmetrical triangle เพราะว่าหัวมันไม่ได้ชิดกันแต่มันลักษณะจะเป็น expanding มันก็ไม่เชิงนะ ก็อันนี้คือมุมมองเผื่อไว้นะ target สั้นๆก่อนในกรณีที่นะฮะขึ้นมาตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจตัดสินใจ short ตรงนี้นะครับแต่เป็นผมผมจะนั่งรอดูนะครับจนกว่าคลื่นชุดนี้มันจะจบนะ คือถ้า short ตรงนี้นะครับ target ในบล็อกในบล็อกใน channel ตรงนี้น่าจะโอเคกว่านะน่าจะโอเคนะ คืออ่า target ไม่ต้องเยอะมากนะครับประมาณ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ถ้า short จากข้างบนเนี่ยนะ short จากแถวๆ หมื่น เนี่ยคือชุดนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไปอีกนิดนึง นะพอขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ย แล้วค่อยนะ แล้วค่อยทำการ short แล้วค่อยอ่าลงมา target ก็ประมาณ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นะแต่ถ้ามันหลุดลงมาตรงนี้ target หลัก target ที่สองก็จะประมาณ เก้าพันสองร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย นะฮะ แต่ถ้าชุดนี้นะครับมันเป็น หนึ่ง สอง ลง สาม สี่ ห้า แล้วก็หลุด low สีแดงนี้ไปนะครับจุดนั้นก็จะเป็น มุมมองของการ bearish นะครับมุมมองของการ bearish นะฮะ ก็นะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ short term นะครับสำหรับ short term ของ บี ที ซี นะฮะก็นะฮะ ชุดนี้เมื่อขึ้นไปอีกชุดหนึ่งเนี่ยมีโอกาสนะครับ short ได้นะครับผมว่าน่าจะ น่าจะมีโอกาสที่ที่จะนะ short ได้แต่แต่ในมุมมองของผมคือควรจะรอดูก่อนนะฮะ เมื่อการลงมาเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่า short น่าตัดสินใจ short ก็ต้องมี stop loss ข้างบนด้วยนะครับ ก็ต้องมี stop loss นะอย่าลืมนะครับ stop loss นี่สำคัญ stop loss ด้านบนนะฮะ เอส แอล แถวนี้นะครับ เอส แอล นะฮะ ก็เมื่อเรามี เอส แอล เรียบร้อย ถ้าอยากจะ short ก็ short นะครับ ขึ้นมาสักประมาณหมื่นเนี่ย ผมว่าน่าจะประมาณ high นี่แหละในใน channel เนี่ยหมื่นห้าสิบเนี่ย short จากจุดนี้นะครับ ลงมา target ประมาณในกล่องนี้นะครับ ถ้ามันหลุด ถ้าพอถึงจุดนี้นะครับ มันขึ้นมาแล้วมันหลุดลงต่อก็ ที พี ที่สองก็นะครับ เก้าพันสองร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยก็คือจะเป็นการอ่า bearish นะฮะจะจะต้องไปหามุมมองอื่นนะฮะ โดยจุดชุดนี้ผมยังมองว่าอาจจะเป็นไปได้ที่นะครับ ตัวตัวไอชุดเนี่ยมันจะมีการมาเชื่อมนะฮะอย่างน้อยๆนะครับ เมื่อมันจบ เมื่อมันจบชุดนี้นะครับ ถ้ามันจบชุดนี้อย่างน้อยๆ มันจะขึ้นไปลักษณะ ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็มีความมีความน่าเสี่ยงนะ ก็รอจนกว่า divergence ชุดข้างล่างจะเกิดนะฮะรอจนกว่าการการการ correction ลงมาเนี่ยมันจบสมบูรณ์นะ เกิด divergence ขึ้นเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับชุดที่จะเข้ามาเชื่อมเนี่ยครับดีกรีประมาณนี้นะครับดีกรีประมาณนี้นะฮะหรือมากกว่าเป็น extend ขึ้นไปนะฮะก็ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับมีความเป็นไปได้ที่นะครับถ้าหากเรารอไหวนะฮะรอจนกว่าการ correction ชุดชุดนี้ลงมาจบเนี่ยนะฮะอาจจะมาจบในบล็อกสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเกิด divergence ขึ้นในชุดนี้นะฮะค่อยค่อยมาวาง target ใน ที พี หลักจะน่าจะโอเคกว่านะครับ น่าจะน่าจะทำให้เพื่อนๆได้ได้เห็นกำไรที่ชัดเจนกว่านะฮะ คือจุดนี้มันเป็นจุดที่พักก่อนดีกว่านะครับ คือพักก่อนแต่ถ้าใครคันไม้คันมืออยากจะ short ตรงนี้ก็ stop loss ข้างบนนะฮะ ที พี ก็ในบล็อกนี้นะครับ หรือ ที พี ตรงนี้เลยนะฮะ เมื่อจบชุดนี้เกิดสัญญาณชัดเจนนะครับในการเกิด divergence ค่อยมอง ที พี ยาวๆนะ ที พี ยาวๆของชุดดีกรีประมาณนี้นะครับ หรืออาจจะ extend ขึ้นไปนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวภาพมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะฮะ โดยการเป็น impulse ขึ้นมานะฮะ แล้ว correction แล้วก็ impulse ขึ้นมานะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ รอได้รอนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ